ครับผมสวัสดีครับท่านผู้ชมที่น่ารักนับถือทุกท่าน ก็ เจอกันอีกแล้วครับนะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เลขเด่นหนึ่งหกอีกแล้ว ขอบคุณมากเลยที่เป็นกำลังใจมาโดยตลอด ในตอนนี้ก็เป็นแนวทางใช้กับสลากกินแบ่งรัฐบาล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย และก็ขอบคุณทุกแนวทางที่แบ่งปันมา โดยตลอดด้วย คลิปนี้แนวทางนี้ก็เป็นแนวทางใช้กับ สิบหก สิงหาคม เราไปชมกันเลย เจ้านี้ก็ฝากมา ฝากมานะท่าน ชุดสามตัว สามสี่หนึ่ง สามสี่สาม ห้าสี่เจ็ด สามสี่สอง ห้าสี่สอง เจ้านี้ก็ฝากมาหกชุดเป็นแนวทาง ก็ขอบคุณอย่างมากเลยสำหรับข้อมูล ต่อมาเลยเจ้านี้เด่นล่าง อ.พี ฝากมาสามตัว สามสี่เจ็ด สามสี่เจ็ด ฝากมาสามตัวเป็นแนวทาง ก็ขอบคุณอย่างมาก ตอบมาครับใบนี้ ที่เลขสองตัวบน ฝากมาสองแถวจับคู่สิบหน่วย หนึ่งหก ทุกที่ห้าสี่ห้าแปดห้าสอง เก้าสี่เก้าแปดเก้าสอง หนึ่งสี่หนึ่งแปดหนึ่งสองฝากมา เก้าคู่เป็นแนวทาง ต่อมาครับใบนี้เอ้ยก็ฝากมาอดีตที่แล้วนะ สองเจ้านี้รวมตัวอดีตที่แล้วผ่านนะท่าน เจ้ามูลกับเจ้าหนูน้ำนะท่านสองเจ้านี้ แนวทางสิบหน่วยล่างอดีตที่แล้วผ่าน แนวทางใหม่นี้ครับเราไปชม แนวทางใหม่นี้ ก็จับคู่นะท่านจับคู่นะไม่ชุน ชุนเก้านะท่านสามเก้าสามศูนย์สามหนึ่ง เจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่ง เก้าเก้าเก้าศูนย์เก้าหนึ่ง ฝากมารวม หกคู่ ฝากมารวมเก้าคู่นะเน้นตรง รุ่งรุ่งเจ้านี้ก็ฝากมาหกแปดห้า หกสองห้าสามหกห้า แล้วก็ฝากมาคู่ห้าสอง หกห้า แปดห้าแปดหก ห้าสองหกห้าแปดห้าแปดหก เจ้านี้เอ้ยเหล่านี้นะท่านฝากมา หนึ่งเก้าหนึ่งสี่สามเก้าสามสี่ หนึ่งเก้าหนึ่งสี่สามเก้าสามสี่ อดีตที่แล้วก็ผ่านนะท่านห้าสาม อดีตเก่าก่อนก่อนก็ผ่านนะ ต่อมาใบนี้ครับฝากมาแนวทางสามตัว หนึ่งสองแปดสี่สองแปดหกสองแปด หนึ่งสี่แปดสี่สี่แปดหกสี่แปด หนึ่งห้าแปดสี่ห้าแปดหกห้าแปด หนึ่งสองสองสี่สองสองหกสองสอง หนึ่งสี่สองสี่สี่สองหกสี่สอง หนึ่งห้าสองสี่ห้าสองหกห้าสอง ต่อมาใบนี้เลยต้นไม้จ้าฝากมา วินศูนย์เก้าหนึ่งแปดสามจับคู่ศูนย์เก้าศูนย์หนึ่งศูนย์แปด เก้าหนึ่งเก้าแปดหนึ่งแปด ศูนย์เก้าหนึ่งศูนย์เก้าแปดศูนย์หนึ่งแปดเก้าหนึ่งแปดหนึ่งแปดสาม ต่อมาเลยเจ้านี้ ฝากมาวิ่งบนหนึ่งรองสองหนึ่งสองสี่หนึ่งสองห้า สองสองสี่สองสองห้า และก็ชอบหนึ่งสองสี่หนึ่งสองห้าสองสี่สองห้าการ หนึ่งสี่หนึ่งห้าสามสี่สองสาม ล่างห้าเจ็ดห้าแปดแปดเจ็ดแปดเก้า ปุ๊รินทร์นะท่านใบนี้นะเป็นแนวทางสิบบน หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม ฝากมาสามตัวเป็นแนวทาง อดีตที่แล้วห้าสี่สาม แนวทางใหม่นี้ก็ฝากมาหนึ่งสองสาม ต่อมาเจ้านี้เลยแนวทางสองตัว สองสามสองหกสองแปด สองเจ็ดแปดเจ็ด หกเจ็ดหกแปด สามหก สามเจ็ดสามแปด ฝากมารวมสิบคู่นะ คู่สองตัว ต่อมาใบนี้ครับแนวทางสามตัวสองสองหกหกแปดหก แปดสองหกเจ็ดสองหก สามหกเจ็ดสามสองหก สองสามเจ็ดแปดหกเจ็ด ก็ฝากมารวม แปดชุด ต่อมาเลยเจ้านี้ต้นไม้จ้าฝากมาคู่ล่าง เจ็ดแปดเจ็ดเก้าแปดศูนย์เจ็ดศูนย์ เจ็ดแปดเจ็ดเก้าแปดศูนย์แปดเก้าเนาะ แล้วก็เจ็ดศูนย์นะ ฝากมาสี่คู่ ต้นไม้จ้า ฝากมาอีกหนึ่งแนวทาง ท่านใดที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วย ต่อมาเลยแนวทางหลักร้อย เจ้าปุ๊รินทร์ฝากมา สี่ห้าหก สี่ห้าหกนะ ฝากมาสามตัวเป็นแนวทาง อดีตที่แล้วสามสี่ห้า แนวทางใหม่นี้ก็ฝากมาสี่ห้าหก ต่อมาเจ้านี้เลยหมอนักคำนวณ ฝากมาชุดบนห้าศูนย์ห้าหนึ่ง ห้าสองห้าสามห้าสี่ห้าห้า สี่ศูนย์สี่หนึ่งสี่สองสี่สามสี่สี่สี่ห้า ก็ฝากมาชอบสี่กับห้า ก็จับคู่สี่กับห้าคู่สองตัวบน ต่อมาเลยเจ้านี้ ปุ๊รินทร์อีกแล้วฝากมาชุดห้าสองแปด ห้าสองเจ็ดห้าสามเจ็ด ชุดสามเจ็ดสองเจ็ด หนึ่งแปด สองแปด สามแปด ล่าง สองหนึ่ง หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งแปด สามสอง ต่อมาใบนี้ครับตู้ เจ้าตู้ก็ฝากมาสองตัวบนห้าสี่ หกสี่ เจ็ดสี่ ห้าแปด หกแปด เจ็ดแปด ตามด้วยห้าเก้า หกเก้า เจ็ดเก้านะ เจ้าตู้ท่านนี้ก็ฝากมาเก้าชุดแนวทางสองตัวบน ก็ขอบคุณอย่างแฮง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วย ก็ประมาณนี้ครับท่านผู้ชมที่น่ารักนับถือนะ ก็ขอบคุณอย่างแรงที่ติดตามเอ็กมินมาประจำ ทุกแนวทางก็ เป็นแนวทางใช้กับสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย และก็ขอขอบคุณท่านผู้ชม อย่างแรงเลยที่ติดตามเอ็กมินมาตลอด และก็ขอบคุณเจ้าของแนวทางด้วยครับท่านที่ แบ่งปันแนวทาง มาโดยตลอดด้วย คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับท่าน เราก็ไปเจอกันคลิปต่อไปครับผม